สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload.com ได้ของเล่นใหม่มาอันหนึ่งจริงๆซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็ไป ลองใช้แล้วมัน work มั่งไม่ work มั่ง จนกระทั่งไปเจอผู้รู้แนะนำเรื่องการใช้สาย LAN ต้องใช้สาย LAN ที่คุณภาพดีหน่อยถึงจะ work แล้ววันนี้ลองแล้วก็ work มันคืออะไรครับ มันคือตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก AliExpress ในราคาไม่กี่ ร้อยบาทเองมั้ง ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือตัว พอร์ต HDMI ครับ พอร์ตที่ใช้ต่อจอ HDMI Input เข้าไปเสร็จแล้วก็ผ่านช่องสาย LAN ครับ ผ่านสาย LAN ตัวมันใช้สาย LAN ทำหน้าที่เป็นสาย HDMI นั่นเองนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย กล่องถ้าเราใช้ประเภทกล่องนะครับ อย่าง กล่องของอะไร A10 หรืออะไรพวกนี้ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ผมก็ใช้อยู่ ในการไลฟ์นะครับไลฟ์ระยะไกลใช้สาย LAN อันนั้นก็มีเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไฟเลยครับ นี่ตัวนี้มันเป็นนี่นะครับมันจะมีอันนึงเป็น TX ตัวหนึ่งเป็น RX นะครับเป็น RX เนี่ยตัวนี้เป็น TX ตัวนี้เป็น RX เนี่ยถือต้นทาง TX คือ send ออกมา เสร็จแล้วก็จิ้มสาย LAN ครับ เสียบสาย LAN แต่ตอนแรกอะผมไปลองใช้สาย LAN สำเร็จรูป พอใช้สาย LAN สำเร็จรูปต่อให้เป็น Cat 6 ก็เถอะ ปรากฏว่าสาย LAN สำเร็จรูปเนี่ยพอส่งสัญญาณปุ๊บมันไม่เจอ หรือเจอบ้างไม่เจอบ้างครับ ผมคุยกับทางร้านที่แถวฟอร์จูนนะครับเชี่ยวชาญเรื่องวิดีโอมาก เขาบอกว่าให้พี่ลองใช้สาย LAN ที่เป็น สายแบบทำมือสายไม่ใช่สายสำเร็จอะสายที่ต้องเข้าใหม่สดๆขาเป็น Cat 6ที่เป็นความถี่สูง ผมจำความถี่ไม่ได้ เดี๋ยวผมไปหยิบสายมาให้ดูนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าทำเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็จ้าง ผมก็ให้ทีมงานซื้อสายมา ใช้สายยี่ห้อแอมมั้ง อันนี้สายแอมครับ Cat 6อ๋อสายลิงสายยี่ห้อลิง สายยี่ห้อลิง Cat 6นะครับ ตัวนี้เป็น Link Ultra Cat 6 Cable นะครับ 9116ตัวรหัสมัน 23 AWG อะไรสักอย่างหนึ่ง 75 องศา ตัวนี้เป็น shield อย่าง Verify Shield อย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็สายก็นี่ผมเอามาใช้ 20 เมตรในงานไลฟ์ในการถ่ายทอดสดไกลๆกรณีปกติเนี่ยถ้าใช้สาย HDMI มันจะหนามาก แล้วมันจะเดินลำบากเวลาไปงานอีเวนต์ถูกไหมครับ ผมก็ใช้สาย LAN แทนซึ่งเล็กกว่าและ 20 เมตรแค่นี้เอง แต่ถ้าเป็นสาย HDMI 20 เมตรเนี่ยหูใหญ่ ต้องใช้กล่องใหญ่มาก มันยุ่งยากในการเดินสาย ผมก็เลยหา solution มาปรากฏใช้ไอ้นี่ครับตัวเล็กๆ ไม่กี่ร้อยบาท AliExpress ครับใช้ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันเล่นยังไงครับ
หลังจากที่เราเอาสายนะครับ เอาตัว TX เนี่ยเสียบกับ Notebook นะครับ แล้วก็เสียบสาย Lan แล้วก็ลากสาย Lan ยาวมาเลย อันนี้ 20 เมตรนะครับ สายของลิงก์เสร็จแล้วก็ลากไปเสียบที่หลังทีวีนะครับ แล้วก็เอาตัว RX เสียบเข้า HDMI ช่อง HDMI ของทีวี เสร็จแล้วครับมาดูใน Windows นะฮะ เดี๋ยวเราพอเราเสียบปุ๊บ มันจะมีจอกระพริบทีหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับมีจออยู่ แล้วก็คลิกขวา Display Setting ฮะ มันขึ้นจอมาละ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นจอมาละ 1 กับ 2 ซึ่งโดยปกติเราก็ใช้ถ้าเราเลือกเป็น Duplicate Display มันก็จะขึ้นเป็นจอทั้งคู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เองก็ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเจอไอตัวส่งภาพของคอมพิวเตอร์ของเราไปที่จอทีวี เดี๋ยวเราไปดูที่ทีวีกันนะครับ ที่ทีวีเนี่ยผมก็เซตให้เป็น Duplicate ก็คือคำว่า Duplicate ก็คือให้เหมือนกับหน้าจอใน Notebook อันนี้เป็นจอ LG นะครับ 32 นิ้ว ลองต่อดู เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันได้YouTube ลองเปิด YouTube เล่นๆดูก็ได้นะครับ เปิด YouTube ดูนะครับ เสร็จแล้วเราลองดูว่ามันดูวิดีโออะไรได้ยังไงปกติแค่ไหน smooth ไหมภาพมีกระตุกหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับผมต้องเข้าchannel ดัง channel หนึ่งครับ channel นั้นก็คือของ Thaiload เองนั่นเองนะครับปุ๊บแล้วผมก็ลองเปิดสักอันหนึ่งดูแล้วกันนะครับ เท่าที่ผมลองเนี่ยมันมาทั้งภาพและเสียงนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดอันนี้ดูแล้วกันนะครับปุ๊บ เสียงเข้าด้วยเห็นไหมครับ เสียงเข้าด้วยปึ๊บเปิดเบาหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวลูกตื่น เดี๋ยวลูกตื่นโอเค
สวัสดีครับ วันนี้ Thaiload.com ได้ตัว
นี่
ของ Castra ครับ
เสียงมาด้วยนะครับ
เป็น 4G LTE
ไม่กระตุก
ตัวนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่อะไร
ภาพค่อนข้างเนียนระยะ 20เมตรนะครับ
ครับนะครับแล้วก็ support 4G LTE ทุกค่าย ไม่ว่าจะเป็น TrueMove dtac
เดี๋ยวงงมาเดี๋ยวพูดทับแล้วงงนะฮะเนี่ยภาพและเสียงมาเต็มมาใช้ได้เลยครับ คุณภาพใช้ได้เลยนะครับ ก็ผมว่าน่าจะคุ้มมากๆนะกับตัว HDMI Extender ที่เป็นใช้สาย LAN นะครับ ผมใช้สาย LAN Classic สุดท้ายเลยนะฮะก็ตอนนี้ไอ การทดลองเราใช้โน้ตบุ๊กต่อนะครับแล้วก็ HDMI อันใหญ่ต่อเป็นสาย LAN เขาเรียกว่า HDMI Extender นะครับเท่าที่ทดสอบเนี่ย20 เมตร 20 หรือ 30 เมตรนี่แหละนะครับต้องเป็นสายที่เป็นสายCat 6ที่เป็นแบบความถี่สูงที่รองรับวิดีโอลองไปเช็คดูนะครับเสร็จแล้วก็เข้าหัว Cat 6อย่างดีเข้าหัวใหม่ๆเลยสายสำเร็จลองแล้วไม่ค่อย work ครับ10 เมตรก็ยังไม่ค่อย work 20 เมตรก็ยังไม่ค่อย work แต่ถ้าเป็นสายแบบเนี้ยสายที่ทำแบบเข้าหัวซื้อเป็น roll มาแบบความถี่ดีๆของดีๆหน่อยปุ๊บใช้ได้ครับผมลองใช้แล้ว work เลยแล้วตัวไอ้ อันเนี้ยมันก็ไม่กี่บาทไม่กี่ร้อยบาทเองครับผมซื้อมา2คู่มั้งเนี่ยได้เอามาใช้งานจริงแล้วนะครับแต่ปกติผมจะใช้งานกับหลังกล้อง ก็คือใช้ภาพจากกล้องมาเลยนะครับแต่ที่รีวิวนี่ลองใช้จากโน้ตบุ๊กก็เหมือนกันหน้าที่ก็คล้ายๆกันแต่บางครั้งเวลาผมไปไลฟ์เนี่ย ผมใช้กล้อง2หรือ3ตัวก็จริงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมเอาภาพจากโน้ตบุ๊ก ของวิทยากรบนเวที ผมก็ใช้เทคนิคนี้ สามารถใช้ภาพจากเทคนิคนี้ในการ ดึงภาพจากโน้ตบุ๊กวิ่งเข้ามายังระบบที่เราจะไลฟ์แล้วก็เอาไปถ่ายทอดสดต่อได้สลับกับภาพตัววิทยากรภาพแคบหรือภาพเล็กอะไรก็แล้วแต่ นะครับผมว่ามีประโยชน์และราคาไม่แพงผมเชื่อว่าสายไลฟ์หรือสายอะไรเงี้ย หรือสาย decorate คนเดินระบบน่าจะชอบไอ้ตัวนี้ขอบคุณครับ